หน่วยที่ 5 บทบาทของประชาชนเพื่อสรรสร้างสถาปัตยกรรมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน แนะนำเนื้อหาประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนการสอนในรายวิชา NU 006 สถาปัตยกรรมกับการพัฒนาที่ยั่งยืน ภาคบทบาทของประชาชนกันแล้วนะคะ โดยจะเป็นบทสรุปของการเรียนการสอนตลอด 5 สัปดาห์ที่ผ่านมาของเราแล้วโดยก่อนที่เราจะได้เริ่มเรียนกัน เราจะได้ทำการทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อน เพื่อที่เราจะได้นำมาเชื่อมโยงกับเนื้อหาของสัปดาห์นี้ได้อย่างต่อเนื่อง จากนั้นเราจะมาทำ pre-test กันก่อน เพื่อผู้เรียนจะได้ประเมินตนเองได้ว่า ตนเองมีความเข้าใจเรื่องบทบาทของตนเองในการส่งเสริมสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืนชัดเจนเพียงใด เมื่อทำ pre-test เสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มเรียนหัวข้อแรก ในหัวข้อบทบาทเบื้องต้นของประชาชนโดยจะเป็นความรู้ด้านบทบาทของประชาชนพื้นฐานต่างๆ โดยเรียนผ่านสื่อมัลติมีเดียภาพเคลื่อนไหว พร้อมคำถามเพื่อทดสอบความเข้าใจไม่เกิน 3 ข้อท้ายบทนะคะ จากนั้นก็จะเริ่มเรียนหัวข้อการกำหนดบทบาทของแต่ละคน โดยเรียนรู้ในประเด็นเรื่องความพร้อม และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านสื่อมัลติมีเดียภาพเคลื่อนไหว และคำถามท้ายบทเรียน 3 ข้อนะคะ เมื่อเรียนแล้วเราก็จะได้มาลองทำกิจกรรมในชั่วโมงกัน เพื่อดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง โดยใช้เวลาในการทำกิจกรรมไม่เกิน 10 นาที จากนั้นเราก็จะมาเรียนหัวข้อสุดท้ายกัน ซึ่งก็คือเรื่องแผนระยะยาวของทุกคน โดยเราจะได้เรียนรู้เรื่องการวางแผนด้านบทบาทของตนเองในระยะยาว ผ่านสื่อมัลติมีเดียภาพเคลื่อนไหว และเราก็จะมาสรุปประเด็นการเรียนรู้ทั้งหมด รวมกับการเรียนรู้ในรายสัปดาห์สุดท้าย รวมทั้งทำแบบประเมินความพึงพอใจ และกิจกรรมท้ายชั่วโมง ผ่านกระดานสนทนาเป็นครั้งสุดท้ายกันนะคะ และนี่คือภาพรวมของการจัดการเรียนการสอนในสัปดาห์สุดท้ายนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากเสร็จสิ้นการเรียนในสัปดาห์สุดท้าย ผู้เรียนยังคงต้องทำแบบประเมินผลการเรียนรู้ของตนเอง รวมทั้งแบบประเมินความพึงพอใจรายวิชา ซึ่งเป็นกิจกรรมภาคบังคับไม่นับคะแนนที่ต้องทำนะคะ เพื่อผ่านรายวิชาด้วยเช่นกัน และนิสิตก็ต้องทำข้อสอบแบบทดสอบความรู้หลังเรียนจำนวน 25 ข้อ ซึ่งมีค่าคะแนน 70% ของการวัดผลรายวิชานะคะ เมื่อผู้เรียนทำแบบทดสอบความรู้หลังเรียนในหัวข้อที่ 6 ที่มีค่าคะแนน70% เสร็จแล้ว คะแนนเก็บจากการทำข้อสอบย่อยในแต่ละเนื้อหารายวิชา และการทำกิจกรรม ซึ่งร่วมกันจะมีค่าร้อยละ 30 ของคะแนนทั้งหมด ก็จะถูกนำมารวมกันเป็นคะแนนร้อยละ 100 โดยผู้เรียนจะต้องเข้าไปทำแบบประเมินผลการเรียนรู้ของตนเองในหัวข้อที่ 6 และทำแบบประเมินผลความพึงพอใจรายวิชาในหัวข้อที่ 7 ซึ่งทั้งสองแบบประเมินเป็นกิจกรรมบังคับ ซึ่งเป็นข้อแม้ของการผ่านรายวิชาโดยไม่นับคะแนนนะคะ โดยหากนิสิตได้คะแนนตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป และทำกิจกรรมภาคบังคับครบ ก็จะได้รับการพิจารณาให้ผ่านรายวิชาค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ